กะนะครับเดินทางมาถึงคันที่ คันที่สองนะครับของรอบ นะครับบ้านโคกตะเคียนงามนะครับ บ้านนี้นะครับผมมาตั้งแต่ยุคแรกนะครับบ้านนี้โซนทางนี้นะครับที่เป็นบ้านแรกนะครับที่มาติดแนวยกมันกับผมจนแพร่ระบาดไปทั่ว นะครับโซนจะฉางเช้าเขาหินต้อนครับ คือบ้านนี้บ้านแรกเลยนะครับที่มาติดนะครับ แล้วก็แพร่กระจายไปทั่ว นะครับภาคตะวันออกกับบ้านนี้นะครับบ้านแรกเลยนะครับ คันแรกที่มาติดฟอร์ดนะครับจากหลังใดผู้พี่น้องจำบ่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นกระเช้าพี่น้องเด้อกระเช้านะครับตัวนี้ นะครับอันนี้ก็จะเป็นนะครับยันม่าตากบ นะครับตัวนี้ มีมีไฟมีทุกอย่าง ครับ ก็น่าจะประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละ ครับบ่บ่ทันได้ นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ที่มีตัวดีดผ้าพร้อมนะครับแล้วเพิ่มเงินหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับก็จะได้ตัวดีดผ้า เร็วกว่าเก่าลุงชานเจ้าจับออกแล้วไม่ต้องไปใส่ไหล เออละคนละเสามานี้มานี้ มาตำแหน่งที่มันว่างเออ นะครับ โอ้ นะครับ เมื่ออื่นนะครับกะสิไป อยู่วังน้ำเขียวมื้อนี้สิไปนอนอัน เต้นอยู่วังน้ำเขียวครับพี่น้อง <laughs> อืมไปนอนเต็นท์นอนนั่นก็ พอดีอัน ป่าเราอัน อยู่เรามีอันโฮมสเตย์กับรีสอร์ทนะครับลูกค้าอยู่อยู่ถึงเขาพุวังน้ำเขียวนะครับ ก็โทรจองรีสอร์ทไว้แล้วนะครับ แต่ว่าสิไปหาซื้อเต็นท์ก่อนพี่น้องนะครับ นอนน้ำปั๊มน้ำมันเอา <laughs> นะครับอันนี้เป็นกระเช้านะครับด้วยทั้งรถนี่ กระเช้าแต่งผลหมากลอกไม้เก็บบักเผาก็ได้นะครับทั้งรถนะครับ เป็นกระเช้าสร้างเอาได้เด้อพี่น้องนะครับ นะครับเพื่อว่าเฮาไปแต่งต้นไม้ต้นไหลนะครับอันนี้ประสงค์เฮานะครับนี่เป็นเอาสีเขียวนะครับ เอามาเก็บลำหยอกลำไยได้เบิดแล้วครับนี่ นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ เบิ่งเอา นะครับทีมงานเรียกร้าน กระจกทอดนะครับ พี่น้องคอยติดตามเบิ่งกันนะครับ นะครับ นี่แหละนะครับมืดแน่จักหน่อยนะครับ ยันมาตรากบนะครับ ไต่ไฟเห็ดเอาเลยนะครับเมื่อก็ต้องไต่ไฟนะครับ พอเรียกขั้นหนึ่งเหมือนเต่าก็ที่ไปเนาะนี่แหละไปติดเห็ดยุดวังน้ำเขียวต่อ ตื่นเช้าก็จะได้เห็ดกันเลยนะครับจะได้กลับโคราชกันนะครับพี่น้อง นะครับยันมานะครับ ยังก็ จะบ้าดิอีกจักรอบจ้าโอ้ย เดี๋ยวเบิ้งนะครับปัดมันแล้วนะครับอันนี้ก็เก็บกระทบ ครับให้พี่น้องเขาเบิ้งน้ำกัน นะครับผมเรียบร้อยนะครับเบิ้งรีวิวจังหน่อยเอาผาผา ผาผามาดีดให้น้องมันเบิ้งน้ำสอนเขาไว้นอน ปักไฟได้กูเออเอาไปดันไปโยนเออได้อยู่ มามาเอาผามาสอนน้อง เพราะว่ามันบ่มันบ่มีเสียก เอาเอามา เอาหำหำมาเบิ้งนี่หำ เอิ้นเอิ้นน้องมาเบิ้งดู วิธีก่อนะ เอิ้นน้องมันไม่นอนไอ้บ่มีเสียง เอาเอื้อนเขามาเบิ่งน้ำกันยังวะ
มันเป็นวิธีขอผ่าครับ
เออแบบนี้ล่ะบ่ตัวหนาบ่ต้องตัวหนามันหนาอยู่แล้ว เอาละเออ เออเวเวเวลาก่อตัวดีดให้กองสิเด้อ ให้เชือกตัวเนี่ยมันอยู่หลังเหล็กดีด ดึงกันนี่ก็ได้ดึงนี่ก็ได้ตัวดึงข้างก็ได้ตัว เออละลุงจ้าลุงจ้าปล่อยมันเลยเดี๋ยวมันดีดเองดอกเออ นั่นละเออเอาดีดออก น้ำที่ดีทั้งที่ แต่ว่าเขาต้องดึงเชือกผูกเชือกนี้ลอยมานี่มาอยู่ทางนี้ นะครับเออสอนเนี่ยเนี่ยเออวิธีก่อใหญ่มันไปอยู่หน้า ให้มันอยู่หลังเหล็กจังซี่แล้วนี่เอาดีดเอาดึงดึง มันที่ดีดออกเองเห็นป่ะ เออละ แล้วบอกวิธีการลอยเชือกด้วยก็
ร้อยตามรูน็อตใช่ไหมครับเนี่ย
เออ
มีรูน็อตอยู่นะ
ลอยลอยลอยเชือกไปหาพุ่นละมันที่มีห้อยเขาเฮ็ดน็อตไว้อยู่ด้วยครับมัน
ครับครับ
แล้วก็มามาผูกใส่อันนี้ว่าที่นี่ เนี่ยผูกใส่นี่ไว้เนี่ย ผูกไว้เป็นทองช้างจังน้อยสี่เขาเบิ่งในนนก็เออละ เออละมัดไว้หันไว้ ให้มันเป็นทองสร้างจังน้อยนะ ไปดึงพอพอเทมันแล้ว เขาเสียเอาไปให้คนตัดมันบ่ เขาก็ดึงออกแค่นั้นแหละ เออ เอาค้อนมา ค้อนนน เอาแนวฉีดมา นั่นแหละมันฝืนน้อยหนึ่ง นะครับพี่น้องเอานนไอ้โซเชียลยก ยกพี่น้องเบิ่งน้ำกันพี่น้องสอนไอ้น้องน้องมันอยู่นะครับ มื้อนี้ก็อยู่สนามชัยเขตกันที่สองเรียบร้อยนะครับทุ่มกว่า นะครับผมก็ไฟมันบ่ค่อยแห้งปานใดก็เสียสาในจักหน่อยนะครับ นะครับตัวนี้ นะครับเดี๋ยวเราไปพ้อกันอยู่ขั้นที่สามอยู่กระเช้านะครับอยู่วังน้ำเขียวที่กระเช้านะครับกระเช้า นะครับมาเห็ดแต่งไม้แต่งไหลแต่งต้นผลหมอกละรากไม้นะครับผม นะครับตัวนี้เอาพี่น้องเนาะ จังไปพ้อกันนะครับผมขั้นที่สามกันต่อเหมือนเสานะครับ ก็เก็บสีขาค้ำให้หน้าแน่นนะ นั่นแหละที่ที่ที่เกิดมานำสามวันอยู่รถอยู่รถเออ นะครับ